จังหวัดเพชรบูรณ์ ลพบุรี สระบุรี และพระนครศรีอยุธยา มีแม่น้ำป่าสักเป็นแม่น้ำสำคัญเลี้ยงชีวิต ทั้งด้านเกษตร และประมง แต่เนื่องจากลักษณะลุ่มน้ำมีความลาดชันสูง ในฤดูฝนน้ำจึงท่วมบ้านเรือน และฤดูแล้งประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ทรงหาทางแก้ไขความเดือดร้อนของประชาชน โดยให้กรมชลประทานศึกษาเขื่อนกักเก็บน้ำ จากนั้นเขื่อนแม่น้ำป่าสักได้เริ่มก่อสร้างขึ้น รวมระยะเวลาทั้งสิ้น ห้า ปี ก่อสร้างเสร็จเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จากนั้นในวันที่ เจ็ด ตุลาคม ปีเดียวกัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า พระราชทานนามเขื่อนแห่งนี้ว่าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ อันหมายถึงเขื่อนแม่น้ำป่าสักที่เก็บกักน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ
Out in the west, a beautiful sunrise over the hills. Outside of town, and we ride along and smile at each other, knowing the world will keep spinning around.